มามินมามินมามินจะเข้าม.1แล้วมามินมีที่ไปเรียนหรือยัง
อืม ยังไม่มีเลยอ่ะ มีที่ไหนแนะนำบ้างไหม
ลองดูที่นี่ไหมที่นี่น่าสนใจมาก
น่าสนใจยังไงเหรอ
มีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรใหม่และดูน่าสนใจยิ่งขึ้นลองไหม
ใช่ที่นี่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ลองเข้าไปดูไหม
ลองเลย
ขอบคุณนะครับเด็กๆ ที่สนใจหลักสูตรใหม่ของโรงเรียนมัธยมวัดนายโรง
ที่นี่ที่ไหนเหรอครับ
ที่นี่คือจุดเริ่มต้นอนาคตของเด็กๆยังไงล่ะครับ
โอ้ทำไมมันขาวขนาดนี้อ่ะ
เพราะว่ามันเป็นอนาคตที่สดใส เดี๋ยวโรงเรียนมัธยมวัดนายโรงจะหยิบยื่นสีสัน ให้นักเรียนได้วาดและออกแบบอนาคตของตัวเอง เป็นไปตามความฝันของทุกคนที่เข้ามาเรียนกับเราครับ
และที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างเหรอครับ
หลักสูตรทั่วไปครูขอเรียกว่า Factory Model เป็นเสมือนโรงงานที่ผลิตนักเรียนที่ไม่ว่านักเรียนจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด สุดท้ายก็จะผลิตนักเรียนออกมาให้เหมือนกันหมด ส่วนหลักสูตรใหม่ของโรงเรียนมัธยมวัดนายโรงครูขอเรียกว่า Tailor Model ที่เปรียบเสมือนนักเรียนเป็นช่างตัดเสื้อ ได้ออกแบบตัดแต่งเส้นทางสู่อนาคตของตัวเอง ภายใต้คำแนะนำของผู้ปกครอง ครูที่ปรึกษา ครูแนะแนว และฝ่ายวิชาการโรงเรียนมัธยมวัดนายโรง
น่าสนใจเหมือนกันนะ
แล้วอยากรู้ไหมครับ ว่ารายวิชาใหม่ที่โรงเรียนครูกำลังจะเปิดสอนมีอะไรบ้าง ไปครับ งั้นเราไปดูกัน
ที่มัธยมวัดนายโรงเปิดโอกาสให้คุณก้าวไปสู่อนาคตที่ไม่จำกัด เรามีหลักสูตรที่ไม่เหมือนใคร เรามีวิชาเลือกกว่า 200 รายวิชา Multilingual Personalized Value Added Curriculum ที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ
Combien la solution d'acide chlorhydrique dans les et voilà.
Wow! C'est incroyable!
Hace viento.
Hace viento.
Hace buen tiempo.
Hace buen tiempo.
你好，请问您这位已经预定了吗？
哦，我已经预定好了，就我一个人。这是我的护照，你看一下。
如果有什么问题，请随时联系我们。
好的，好的，没问题，谢谢你们，谢谢。
谢谢。
Okay, next.
Magandang araw po means good day.
เพราะเรารู้ว่า ฝันของคุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุด พร้อมเปิดโอกาสให้คุณออกแบบเส้นทางการเรียนของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะสนใจอะไร เรามีทางเลือกให้คุณค้นหาตัวตน และตามหาความฝัน
I wanna be where the people are. Oh, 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 go.
คุณสามารถสร้างวิชาเรียนและแผนการเรียนที่ไม่เหมือนใครในแบบที่ตัวเองต้องการ ไม่ต้องถูกตีกรอบด้วยแผนการเรียน ไม่ต้องตามใคร ที่นี่เราจะพาคุณก้าวข้ามข้อจำกัด และพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นคนที่มีมูลค่ามากกว่าใคร เลือกสิ่งที่ใช่แล้วมาสนุกกับการเรียนรู้ในแบบตัวเองไปด้วยกัน เปิดโอกาสให้คุณก้าวไปสู่อนาคตที่ไม่จำกัด พัฒนาตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพราะอนาคตของเราเริ่มต้นที่ มัธยมวัดนายโรง
จะดีกว่าหรือไม่ หากเราเป็นวิศวกรที่สามารถสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้日本語が話せるエンジニアになればどう
จะดีกว่าหรือไม่หากเราเป็นแพทย์ที่รู้กฎหมาย
Ich freue mich sehr, mit Ihnen zusammen zu arbeiten.
We are very pleased to have you in our business. จะดีกว่าหรือไม่ หากเราได้เป็นล่ามที่มีความรู้เฉพาะทาง
จะดีกว่าหรือไม่ หากคุณสามารถกำหนดหลักสูตรและวิชาของตัวเอง
หลักสูตรพหุภาษาที่ตอบสนองทุกความฝัน พร้อมสร้างเสริมมูลค่าเพิ่มทางปัญญา
เรามีหลักสูตรที่ตอบโจทย์ทุกความฝัน ทุกอนาคต พร้อมต่อยอดสู่โลกกว้างอย่างมั่นใจ
เพราะเราเชื่อว่าทุกทางเลือกคือการเรียนรู้ที่มีคุณค่า และการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา
ความฝันของคุณจะเป็นจริงได้ที่นี่ ที่โรงเรียนมัธยมวัดนายโรง
เป็นไงหลักสูตรใหม่โรงเรียนครูน่าสนใจไหม
น่าสนใจค่ะ
งั้นไปเรียนกันไหม
ไปค่ะ
เปลี่ยนชุดก่อน ไงพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ไปเรียนกัน มา
เรียนรู้ในแบบที่เป็นคุณ ก้าวสู่อนาคตที่คุณออกแบบเอง มาปลดล็อกหลักสูตรเจนเดิมๆไปกับเรา โรงเรียนมัธยมวัดนายโรง เลือกเรียน เลือกอนาคต เลือกความสำเร็จ เลือกนายโรง Design your path. Define your dream. Develop your success. Design นายโรง